บ้าเอ้ยตามไม่หยุดเลยนี่ฉันทำอะไรผิดฉันก็แค่เอาตัวละครมาฝึกเขียนโค้ดเองไม่เห็นต้องอาฆาตกันขนาดนี้เลย Riot พอแล้วหยุดตามสักทีใครก็ได้ช่วยผมด้วย จากโพลสำรวจกับคนทั้งจักรวาลว่าผมจะก๊อปตัวละครไหนใน Valorant ต่อดี ก็พบว่า Reyna คือคำตอบของ อี พี นี้นะฮะ เอาละครับ ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผม zblood เก้าสิบหก นะฮะ และนี่คือก๊อปเกรด Z อี พี ที่ สี่ แล้วนะฮะสำหรับในคลิปวิดีโอนี้พวกคุณจะได้พบกับการก๊อปตัวละคร duelist ยอดนิยมอีกตัวอย่าง Reyna ที่ทั้งสวย เท่ และ อืม ข้ามไป ถ้าพร้อมแล้วก็ enjoy คือผมกะจะเอามือเจ็ตหรือคิวจอยมาใช้กับ Reyna แล้วนะ แต่ผมเบื่อความจำเจนี้ละ เพราะฉะนั้นในคลิปนี้ผมจะปั้นมันทั้งตัวซะเลย ด้วยฝีมือการปั้นระดับเทพแล้ว ผมจะปั้นแบบสดๆ แบบไม่ต้องมีแบบร่างก่อนด้วย ปั้นมันทั้งแบบนี้แหละ นี่เองเป็นใครเนี่ย หลังจากที่ได้โมเดลสุดชิคมาแล้ว ก็ได้เวลาทำให้น้องมีชีวิตด้วยการเพิ่ม animate เข้าไปนะฮะ ใส่กระดูกกระเดี่ยวให้น้อง อ่ะ ขยับลูกขยับ กูเกลียด weight paint อ่ะ เดี๋ยวโชว์ทุกท่าทางก่อนที่เราจะไปขั้นตอนต่อไปกันนะฮะ แน่นอนว่าฉากผมก็ปั้นขึ้นมาใหม่ โดยรอบนี้ผมได้เลือกเป็น map Ascent Site A โดยจะเน้นแค่บริเวณรอบๆ แบบนี้เลย โมเดลระดับเผางานส่งอาจารย์แท้ๆ และที่จะขาดไม่ได้เลยก็คือ Texture นั่นเอง โดยครั้งนี้ผมได้วาด Texture เองขึ้นมาใหม่ทั้งหมดเลย จริงๆแล้วเข้าไปแคปมาแปะมันไวกว่าแหละ ไม่รู้คิดอะไรอยู่เหมือนกัน เอาละเมื่อทุกอย่างพร้อมแล้วก็มาโยนใส่ Unity เลย และแล้วมหกรรมอดนอนก็มาถึง นั่นก็คือการไล่เขียนโค้ดทีละ skill แบบต่อเนื่อง ชงกาแฟซองดื่มทุกๆ สาม ชั่วโมง จนแม่ต้องตื่นมาเตือนผมว่าเผาๆหน่อยลูกเหลือให้กูบ้าง ก็ไล่ตั้งแต่ไอ้ skill ดูดลูก orb นะฮะ ใช่แล้วครับ เจ้าตัวนี้แหละ orb ของเรา น่ารักละสิ เริ่มจาก skill ดูดเลือดและเกราะอย่าง Devour ถัดมาก็ skill วิบวับล่องหนอย่าง Dismiss ต่อด้วย skill ลูกชิ้นชุบซีอิ๊วบดบังการมองเห็นอย่างเลีย ใช่แล้วครับ ผมก็เอาเจ้าตัวนี้มาใช้ต่ออีกแล้วฮะ คาวาอิเกนจิบินไป อ้อคุณคงอยากจะเห็นตอนที่เราเป็นฝ่ายโดนตาบอดละสิ ผมเตรียมไว้ให้แล้วฮะ จัดไปฮะ โอเคนะ พอใจกันนะ นี่ผมลงทุนทำเลยนะเนี่ย skill ตัวเองต้องมาทำให้โดนตัวเองอีก ลงทุนขนาดไหนคิดดู โอเค เอาละแล้วก็มาถึง skill สุดท้ายหรือ ultimate ของ Reyna กันแล้วนะฮะ นั่นก็คือ Empress ซึ่งเป็น skill ที่จะเพิ่มความเร็วหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเปลี่ยนปืน reload ดูดเลือด และที่สำคัญยิงเร็วขึ้น ใช่แล้วครับ น้องก็จะมารับบทเป็นลูกปืนด้วยเช่นกัน ใช้กูคุ้มเลยนะสัตว์ และนี่ก็คือผลลัพธ์ที่ได้
Feeling sight.
ปะแยกย้าย ผมไปนอนละ ถ้าชอบก็ฝากติดตามช่องด้วยนะฮะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ ผมก็ขอตัวไปก่อน แล้วเจอกัน ขอบคุณผู้สนับสนุนทุกคนด้วยนะครับ
Neon low, neon low.
Everybody put your hands in the air.
Last player standing.